ข้าวขาหมูครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
ก๋วยจั๊บครับ
อาหารมังสวิรัติ
ข้าวไข่เจียวครับ
เย็นตาโฟค่ะ อยู่ทางโน้นนะ <laughs> อยู่ข้างในโน้นนะคะค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยชอบ
ข้าวมันไก่ครับ ร้านนี้ครับ อร่อยแล้วก็กลมกล่อมดี
ร้านหน้ายอดผักค่ะ แนะนำร้านนี้นะคะ เพราะว่าเส้นเขาก็นุ่มค่ะ แล้วก็หมูก็นุ่มด้วย อร่อยค่ะ
ขาหมูตอกตุงครับ มากินร้านนี้ประจำนานแล้วครับ รสชาติใช้ได้ครับ ยังเหมือนเดิม
ซุยหมูต้มยำอร่อยค่ะ ก็ต้มยำจริงๆ
ก๋วยจั๊บดำเนินค่ะ
ก๋วยจั๊บดำเนินอันนี้ โอ้อร่อยมากเลยครับ
อร่อยค่ะ
มันอร่อยแบบกินแล้วมันแบบมันกลมกล่อมแบบอูมามิ
เป็นทอดมันที่ทำมาจากเห็ดค่ะกะเพรา
ใส่มะเขือยาวแล้วก็โปรตีนเกษตร
เป็นทอดมันเจจากร้านระเบียงบุญค่ะ
นี่ค่ะ ระเบียงบุญอาหารเจค่ะ
ชอบทอดมันร้านระเบียงบุญค่ะ
ร้านนี้ดีนะคะ
Three meat combo rice dish.
I had the Japanese special spicy shoyu ramen. We've been also to Japan too, and I would like to say Japanese food here in Thailand is same par. Great. It's just awesome.
Delicious.
แล้วเย็นตาโฟให้10ค่ะ
9 เต็ม 10อะค่ะ น่าจะให้เยอะกว่านี้ค่ะ
ให้11เลย
10.
Definitely.
10ค่ะ
11 เลยครับ เพราะว่าอร่อยมากมากมากครับ
แนะนำค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาชิมกัน
แนะนำให้มากินร้านข้าวมันไก่
เรียนเชิญนะคะทุกท่าน